ตอนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พยายามตั้งใจฟังคำแนะนำสักครู่หนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอใช้เวลามากสักนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้อยู่วัดมานาน ในขณะที่ท่านฟังก็ไม่ต้องพนมมือก็ได้ เอามือวางไว้ที่ตักทำใจสบายตั้งใจฟังเพราะว่าถ้าพนมมือมือจะเมื่อยใช้เวลานาน ขณะที่ฟังไปนี่ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทใช้สติสัมปชัญญะควบคู่กันไป คือว่าขณะฟังให้ได้ทั้งสมาธิและก็ได้ทั้งปัญญา คำว่าสมาธิในการฟังก็คือหนึ่งหูตั้งใจฟังรู้เรื่องทุกถ้อยคำไม่ยอมให้ถ้อยคำที่พูดผ่านหูไปเฉยๆโดยที่เราไม่รู้เรื่อง อย่างนี้ชื่อว่าจิตเป็นสมาธิในการฟัง และก็ประการที่สองขณะที่รับฟังแต่ก็ฟังในด้านจุดใดเป็นสิ่งที่ควรคิด ก็ใช้ปัญญาคิดตามไปด้วยอย่างนี้ชื่อว่าได้วิปัสสนาญาณไปด้วย ตามในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้นเราจะอ่านพระสูตรจะพบว่าขณะที่องค์สมเด็จพระบรมครู แสดงพระธรรมเทศนาจบหรือโมทนาจบ ปรากฏว่าท่านผู้รับฟังบรรลุพระเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความเคารพในพระรัตนตรัยอย่างจริงจัง แล้วก็เป็นคนรู้ตัวรู้จักตัวของตัวเอง รู้จักกาลรู้จักสมัยรู้จักบุคคลรู้จักบริษัท การใช้สติสัมปชัญญะรู้จักกาลรู้จักสมัยรู้จักบุคคลรู้จักบริษัทนี่เป็นเรื่องสำคัญ ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านรับฟังอันดับแรกวันนี้ขอเวลานิดหนึ่งนะ ต้องมากสักหน่อย ว่าอันดับแรกขอท่านทั้งหลายเพิ่งเข้าใจ ว่าการเจริญปฏิบัติแบบนี้เขาเรียกกันโดยสรุปว่าสมณธรรม เราจะเรียกว่าเจริญพระกรรมฐานก็ได้ แต่ว่าถ้าจะเรียกว่าเจริญวิปัสสนาอย่างเดียวอันนี้ไม่ถูก จะเรียกว่าเจริญสมถะอย่างเดียวก็ไม่ถูก เพราะการปฏิบัติอย่างนี้จะต้องครบทั้งสามอย่างคือทั้งศีลบริสุทธิ์ด้วย มีสมาธิทรงตัวด้วยและมีวิปัสสนาญาณด้วย เป็นอันว่าการปฏิบัติแบบนี้ถ้าเราจะเรียกให้ถูกก็ต้องเรียกว่าเป็นการเจริญสมณธรรม คำว่าสมณธรรมหมายความว่าธรรมเป็นเครื่องสงบระงับจากกิเลส หรือว่ามันเป็นธรรมะที่ลอยความชั่วทิ้งไป สมณะแปลว่าสงบวันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดจำฟังแล้วก็จำไว้ด้วย คือว่าเราจะสงบจากกิเลสทุกอย่าง ที่เป็นเชื้อสายแห่งการเกิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าอารมณ์สงบนี้ต้องสงบทั้งกายด้วย สงบทั้งวาจาด้วยแล้วก็สงบทั้งใจด้วย เป็นที่น่าเสียดายอยู่นิดหนึ่ง ว่ามีบรรดาท่านพุทธบริษัทในสมัยก่อนก่อนหน้านี้ไม่นานนัก มาเจริญพระกรรมฐานกัน และถึงเวลากลางคืนคุยกันเสียงดังลั่น ลืมระเบียบว่าที่นี่ก็ห้ามระเบียบ คนห้องนี้ห้ามไปห้องโน้นนี่ก็ไม่ได้ห้ามแต่พระ แม้ว่าอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราเจริญสมณธรรม และรายการที่สองการพูดการคุยกันก็ใช้เสียงดังเกินพอดีไร้มารยาทไม่มีการเกรงใจบุคคลที่อยู่ห้องข้างเคียง นี่ที่ผ่านมาแล้วเป็นอย่างนี้นั่นแสดงว่าการเข้าวัดไม่ได้หวังธรรมะไม่ได้หวังความดี กลายเป็นหวังอเวจีมหานรกไปเพราะว่าห้องอื่นเขาต้องการความสงัดเขาเป็นผู้เขาเป็นสมณะก็มีความสงบ แต่ห้องของเรากลายเป็นโจรทำลายธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เป็นตัวอย่างที่เลวที่สุด ที่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็จำอย่าปฏิบัติตามนั้น คำว่าสมณธรรมเราต้องสงบทุกอย่าง สงบอันดับแรกที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะสงบ ก็คือสงบอาการจิตที่จะฝืนอารมณ์ของศีล ศีลที่บรรดาท่านพุทธบริษัทสมาทานเมื่อกี้นี้เป็นศีลของพรหมจรรย์ ทำไมจึงให้ศีลพรหมจรรย์วันพระวันเจ้ากลางคืนกลางวันก็ให้ศีลพรหมจรรย์กันเป็นปกติ เพราะว่าในเขตนี้เป็นเขตของพรหมจรรย์ บุคคลที่เป็นสามีภรรยากันเข้ามาอยู่ในเขตนี้ก็ต้องระงับการร่วมรักกันระหว่างสามีภรรยา เพราะว่าเป็นเขตของพรหมจรรย์ ฉะนั้นการให้ศีลแปดที่เป็นของไม่ผิด แต่ว่าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ต้องตั้งใจให้ทรงอยู่ในด้านของศีลแปดด้วย ถ้าจะถามว่าตอนเย็นกินข้าวเสร็จแล้วเป็นยังไง ก็ต้องตอบว่าการสมาทานศีลแปดรักษาศีลแปดก็ไม่จำเป็นจะต้องเต็มวันเต็มคืน เฉพาะท่านที่เป็นฆราวาสท่านจะรักษาศีลแปดได้สักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ได้ความจริงใจก็มีอานิสงส์มาก ท่านโดยเฉพาะการปฏิบัติของเราเราปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทไร้พรหมจรรย์ในจิต ก็อย่าพึงคิดเลยว่าการปฏิบัติของท่านจะมีผล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจำไว้ว่าหนึ่ง ธรรมะที่เราปฏิบัติเป็นสมณธรรมคือธรรมเป็นเครื่องสงบ ต้องสงบทั้งวากายต้องสงบทั้งวาจาและก็ต้องสงบทั้งจิต และอารมณ์จิตก็ต้องทรงพรหมจรรย์เป็นสำคัญ อารมณ์ของพรหมจรรย์จริงๆเป็นยังไงก็ยังไม่ขอพูดถึงเรื่องศีล ขอพูดถึงแนวปฏิบัติฟังไปแล้วคิดตามไปด้วยนะ อารมณ์ของพรหมจรรย์จริงๆก็คือคำว่าพรหมจรรย์นี่ก็แปลว่าประพฤติอย่างประเสริฐ พรหมนี่แปลว่าประเสริฐ จรรย์แปลว่าความประพฤติ มีความประพฤติอย่างประเสริฐ ไอ้การประพฤติอย่างประเสริฐเราอย่ามัวไประวังกาย สิ่งที่เราจะพึงระวังจริงๆก็คือจิต ตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสว่ามโนปุพพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติสมณธรรมของเราจะได้หรือไม่ได้มาอยู่ที่ใจ ถ้าใจดีที่อย่างเดียวการวาจาที่พูดก็พูดดี การกระทำทางกายก็การกระทำทางกายก็เป็นการกระทำดี ถ้าอารมณ์ของเราเป็นสมณะ ไม่ว่าทรงสมณธรรมในอารมณ์สงบปากมันก็ไม่อยากจะพูด มีหน้าที่อย่างเดียวมีความรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านไป1 วินาที นั่นหมายถึงว่าชีวิตเราเดินเข้าไปหาความตาย1 วินาที แล้วเราจะเชื่อได้ไหมว่าความตายจะพึงมีกับเราเวลาเท่าไหร่ ต้องคิดให้ดีนะ องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีกาลเวลา เราอาจจะตายที่ขณะที่ปากเรากำลังพูดมากเกินไปส่งเสียงเกินไปก็ได้ ถ้าตายเวลานั้นเป็นยังไงตายอย่างคนไร้สติสัมปชัญญะก็มีอบายภูมิเป็นที่ไป นี่เราเข้ามาพูดกันถึงด้านพรหมจรรย์ที่จะพึงปฏิบัติ อันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ละความสนใจในจริยาของบุคคลอื่น ทุกคนน่ะให้มีความรู้สึกเหมือนกัน คือว่าใครเขาจะประพฤติเลวใครเขาจะทำดีทำเลวกินมากกินน้อย มีสกปรกสะอาดแบบไหนเป็นเรื่องของเขา เราระวังอย่างเดียวคืออารมณ์จิตของเรา คือว่ากายกับวาจาที่มันจะเลวนะเพราะจิตมันเลว นั่นเราก็ระวังจิตตัวเดียวว่าเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา เราเท่านั้นที่จะต้องระวังจิตของเราให้อยู่ในขอบเขตของความดี ในรายการหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำว่าขณะที่เราจะปฏิบัติความดีให้บรรดาท่านพุทธบริษัทตัดกังวลเสียหมด ความห่วงใยในบุคคลพูดถึงกันสามีก็ดีภรรยาก็ดีบุตรธิดาก็ดีบิดามารดาก็ดี ทรัพย์สินทั้งหลายก็ดีเวลานี้เราไม่มีอะไรทั้งหมด เวลานี้เราอยู่ที่วัดความจริงนะมันนั่งอยู่ที่วัด ถ้าใจเราจะเข้าไปห่วงบ้านเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรเอาความจริงเข้ามาใช้ หรือว่าถ้าหากว่าเราอยู่ที่บ้านขณะที่เราจะเจริญสมาธิจิตในขณะเดียวเท่านั้น ให้เวลาไม่นานจิตใจไปห่วงอย่างอื่นมันจะมีความหมายอะไร ฉะนั้นก่อนที่จะเจริญสมณธรรมถ้าห่วงถ้าอยู่ที่อยู่ของตน สมเด็จพระทศพลทรงแนะนำว่าถ้าจุดธูปจุดเทียนไว้ก็ดับเสียให้หมด ประตูหน้าต่างที่ควรจะระวังก็ปิดให้เรียบร้อยอย่าให้มีกังวลให้มีความห่วงใยแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติความดี นี่จุดหนึ่งที่เราจะเข้าถึงความเป็นผู้ทรงสมณธรรมก็คือตัดความกังวลและไม่ยุ่งกับจิตใจของบุคคลอื่น ระวังอารมณ์จิตของเราจิตของเราต้องระวังอะไรบ้าง ต่อเข้าไปอีกจุดหนึ่งว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าให้ระวังศีลของเราให้บริสุทธิ์ เรื่องศีลเป็นเรื่องสำคัญ เพราะศีลสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งถ้าบกพร่องก็หมายถึงว่าเรามีโอกาสตกอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ศีลของเราทุกสิกขาบท วันนี้สมาทานศีลแปด แต่ว่าวันอื่นเราอาจจะสมาทานศีลห้าก็ได้อันนี้ไม่ห้ามเพราะว่าศีลห้าสามารถจะทรงได้ทั้งพระโสดากสีทาคามี สำหรับศีลแปดนี้เป็นศีลของพระอนาคามี แต่ว่าเราอยู่ในเขตของพรหมจรรย์ก็ต้องสมาทานศีลแปด ข้อที่เราจะต้องระมัดระวังในฐานะเป็นผู้ทรงสมณธรรมคือเป็นผู้สงบจากกิเลส อันดับที่หนึ่งเราจะต้องตั้งใจรักษาศีลทุกสิกขาบทไม่ให้บกพร่อง คือเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเองทั้งนี้รวมทั้งภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาทั้งหมดเหมือนกัน แต่ว่าภิกษุสมณเณรต้องรักษาตามสิกขาบทคือศีลของตน และรายการที่สองในเมื่อเราไม่ตั้งใจทำลายศีลแล้วก็จะไม่ยุให้บุคคลอื่นทำลายศีล และจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว นี่ศีลของพรหมจรรย์ต้องรักษาละเอียดอย่างนี้ ไม่ใช่จะสักแต่ว่าจะเป็นคนสมาทานศีล การสมาทานศีลแต่ใจเราไม่งดเว้นสมาทานสักวันละแสนครั้งเราก็เป็นคนไม่มีศีล ถ้าหากว่าเราเป็นคนมีศีลเป็นปกติจิตระมัดระวังศีลเป็นปกติไม่ยอมให้ศีลบกพร่อง ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีฌานในศีลานุสติกรรมฐานนี่เป็นฌานอันหนึ่ง ถ้าฌานในศีลานุสติกรรมฐานนี้ไม่ใช่ฌานสงัด เป็นฌานที่ทรงสติสัมปชัญญะควบคุมศีล มีการระมัดระวังศีลอยู่เป็นปกติไม่ศีลบกพร่อง ถ้าเราหากว่าเราเป็นคนมีศีลเป็นปกติระมัดระวังศีล ปากที่มันจะพูดอย่างอื่นมันก็ไม่มี การที่จะส่งเสียงดังกลบเสียงทำลายความสุขของบุคคลอื่นมันก็ไม่มี เพราะเราเป็นคนมีมัญญาตคือศีล และจิตก็เข้าไปคุมศีลเป็นปกติอารมณ์จิตอารมณ์ของจิตเป็นฌานในศีลานุสติกรรมฐาน ถ้าจิตเป็นฌานแล้วปากมันไม่อยากจะพูดมีแต่อารมณ์สงบอันนี้จำไว้ด้วยนะ ถ้าคนที่ยังอยากพูดอยู่นะยังไกลกับมโนมยิทธิที่เราฝึกมาก ในการฝึกกรรมฐานแบบนี้เราไม่ต้องการโลกิยฌาน ท่านที่ได้โลกิยฌานในสถานที่นี้ยังไม่ถือว่าท่านเข้าถึงคุณงามความดีของสถานที่ ที่นี้ต้องการโลกุตระฌาน ในขั้นต่อไปแล้วเมื่อเราตั้งใจระมัดระวังศีลดีแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงให้ระงับความชั่วของจิต คือว่าหาทางหลีกเลี่ยงความชั่วของจิตทุกอิริยาบถ ความชั่วของจิตที่หยาบที่สุดที่จะทำลายฌานเราก็เรียกกันว่านิวรณ์ สมเด็จพระชินวรตรัสว่าข้อหนึ่ง เราจะไม่มีความผูกพัน ในรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อารมณ์ตรงนี้เราต้องพยายามระงับด้วยอาการของอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ ถ้าไม่เข้าใจไปเปิดคู่มือพระกรรมฐานดู แล้วข้อที่สององค์สมเด็จพระบรมครู ให้ระงับความโกรธความพยาบาทด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ นี่เวลาที่เราเจริญสมาธิจิตจิตจะน้อมไปถึงเรื่องนี้ไม่ได้เป็นขาด รายการที่สามองค์สมเด็จพระมหามุนี แนะนำให้ระงับความง่วงเหงาหานอนในขณะที่ปฏิบัติความดี รายการที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีให้ทำจิตให้ตรงกับอารมณ์ที่เราต้องการ ตัดความฟุ้งซ่านตัดอารมณ์รำคาญเสียงภายนอกทั้งหมด ใครจะพูดใครจะร้องรำทำเพลงมันเป็นเรื่องของเขา เราตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออกตั้งใจภาวนาและพิจารณาก็ให้มันอยู่แค่นั้น ไม่ทำใจของเราฟุ้งซ่านไปสู่อารมณ์อื่น และรายการที่ห้าสมเด็จพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าจงตัดความสงสัยผลในการปฏิบัติเสีย รวมความว่าอารมณ์ทั้งห้าอย่างนี้ก็คือหนึ่งการพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศก็ดี อารมณ์หมกมุ่นมีความโกรธความพยาบาทก็ดี อารมณ์ของความง่วงก็ดีอารมณ์ฟุ้งซ่านรำคาญก็ดีอารมณ์สงสัยก็ดี ถ้ามีในขณะที่ท่านปฏิบัติสมาธิจิต ขอท่านได้โปรดทราบว่าการเจริญสมาธิวันนั้นของท่านไร้ผล ทั้งห้าอย่างนี้จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามถ้ามีขึ้นในใจ การปฏิบัติในการเจริญสมณธรรมของท่านไม่มีผลแม้แต่ฌานโลกี ข้อนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจำแล้วก็คิดแล้วก็พยายามปฏิบัติตามเพื่อผลความดีของท่าน เมื่อเราทำลายความชั่วลงของจิตได้ตามนี้นะ ขณะนี้ไม่ได้พูดให้ฟังเฉยๆพูดให้ท่านทั้งหลายตั้งใจทำลายความชั่วของจิตไปในขณะนี้ด้วย และก็ตั้งใจทำลายความชั่วของจิตนี้ไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจคือตาย อันนี้เราไม่ได้สอนกันเฉพาะเวลานี้ ถ้าท่านหวังดีก็จะต้องจำแล้วก็พยายามตัดมันไปเรื่อยๆไปจนกว่าจะสิ้นลมปราณเพื่อพระนิพพาน เมื่อเราทำลายอารมณ์ของความชั่วได้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ส่งเสริมอารมณ์ของจิตในด้านของความดี นั่นก็คือทรงพรหมวิหารสี่ในจิต เพื่อทำจิตให้เยือกเย็นทำจิตให้เอิบอิ่มมีความปลาบปลื้มประกอบไปด้วยปีติ มีความชุ่มชื่นไปด้วยธรรม พรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งองค์สมเด็จพระมหามุนี ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงคำว่าแผ่เมตตานี้ไม่ใช่ว่าให้มันคล่อง มีอารมณ์ความรู้สึกชุ่มชื่นคิดว่าเราไม่มีศัตรูหรือไม่เราไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร เราเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมด เราสามารถจะเป็นเพื่อนกับสุนัขที่เรื้อนได้แบบสบายๆโดยที่เราไม่มีความรังเกียจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขากับเรามีสภาพเสมอกันคือเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน และร่างกายเราร่างกายของสุนัขก็มีความสกปรกเท่าเทียมกัน มีอะไรบ้างที่เราจะต้องถือตัวถือตน เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทศพลทำให้จะมาแนะนำให้มีเรามีใจชุ่มชื่นคือมีจิตเป็นมิตร คิดรักบุคคลอื่นกับตัวเราเสมอด้วยตัวของเราเอง คิดว่าเรากับเขาเป็นเพื่อนที่ดีกันเสมอ รายการที่สองสมเด็จพระมหากรุณาแนะนำให้มีความสงสาร ปรารถนาในการสงเคราะห์คนและสัตว์ที่มีความทุกข์เพื่อให้มีความสุข ถ้าจิตคิดอย่างนี้มันก็มีแต่อารมณ์ชื่นบานไม่มีการโกรธกริ้วไม่มีความเร่าร้อนฌานนั้นก็ปรากฏ ข้อที่สามองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำให้มีจิตอ่อนโยนตัดอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่น ยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีและพิจารณาความดีว่าเขาดีเพราะอะไรเขาปฏิบัติความดีตามเขา เราก็พลอยดีด้วย ข้อที่ห้าข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีว่าให้วางเฉย ถ้าสิ่งใดมันเป็นกฎของกรรมคือเกิดแล้วความแก่มาถึงก็ดี ความป่วยไข้ไม่สบายมาถึงตัวเราก็ดี ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่เกิดขึ้นก็ดี การนินทาสรรเสริญไม่เกิดขึ้นก็ดี หรือความตายจะมาถึงเราก็ดีเรามีอารมณ์วางเฉย ถือว่านั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้น หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทรงอารมณ์ได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้ทรงฌานเป็นปกติ ในเมื่อท่านทรงฌานเป็นปกติการเจริญมโนมยิทธิเพียงแค่ครั้งเดียวก็มีผล แต่ผลที่ได้กันในระดับนี้ก็จะได้เพียงแค่กามาวจรสวรรค์ หรือว่าได้แค่พรหมโลกยังไม่ถึงพระนิพพาน ต่อไปบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องตัดอารมณ์แบบย่อ คิดว่าร่างกายที่มันทรงอยู่นี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา มันประกอบไปด้วยธาตุสี่มีแต่ความสกปรกไม่น่ารักไม่น่าปรารถนา และในที่สุดมันก็พังไปในที่สุดนั้นมันพังไปแล้วเราไม่พังเราคือจิต จะต้องหาสถานที่สถิตต่อไปถ้าจิตเลวเราก็ไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตดีหน่อยหนึ่งก็มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาหรือเกิดเป็นพรหม ถ้าดีถึงที่สุดปณิพานที่เวลานี้เราต้องการปณิพาน ฉะนั้นพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระวิชิตมารที่ทรงแนะนำว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา มันประกอบไปด้วยธาตุสี่และธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ข้างในมีแต่อุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสกปรกโสมมทั้งหมด ในที่สุดมันก็พัง มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องการมันอีก เกิดมาแล้วก็แล้วกันไป มันต้องการกินเราก็ให้กินมันต้องการนอนเราก็ให้นอน มันต้องการผ้าผ่อนต้องสบายปกปิดความอายป้องกันความหนาวความร้อนเราก็ให้ แต่ก็คิดไว้ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่เราจะโง่มีร่างกายอย่างนี้ต่อไป หลังจากชาตินี้ไปแล้วที่คิดว่าร่างกายประกอบไปด้วยธาตุสี่อาการ32มีความสกปรกโสโครก มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์สลายไปในสุขแบบนี้จะไม่มีสำหรับเราเราต้องการคือพระนิพพาน อารมณ์นี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องรักษาให้ทรงตัว รวมความว่าอารมณ์ทั้งหมดที่กล่าวมา ก็หนึ่งจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่น ตัดกังวลเสียให้หมดทุกคนถ้าไม่สนใจกับจริยาของบุคคลอื่นระวังใจตัวของตัวเอง ความรำคาญความฟุ้งซ่านสร้างความรำคาญแก่ผู้อื่นมันก็ไม่มีต่างคนต่างก็สงบ ที่ไม่สงบก็เพราะไม่มีอารมณ์อย่างนี้มีจิตเลวเป็นเบื้องหน้าจึงไม่สงบ แล้วรายการที่สองระมัดระวังศีลอย่าทำลายศีลให้ตนเอง อย่าแนะนำให้คนอื่นทำลายศีลอย่ายินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว ข้อต่อไประมัดระวังอารมณ์ของใจที่เรียกว่าเนกขัมมะบารมีคือตัดนิวรณ์ห้า ได้แก่จิตพยายามระงับความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเพราะมันเป็นของสกปรก ไม่เกิดขึ้นในเบื้องต้นมันเสื่อมไปแล้วก็สลายในที่สุดไม่มีอะไรทรงตัวเราไม่อยากได้ ตัดความโกรธความพยาบาทเพราะมันไฟเผาผลาญใจให้เราร้อน ตัดความง่วงเหงาเขานอนในขณะที่ปฏิบัติความดีก็เป็นกิเลสซึ่งใกล้ความดี ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญเสียงของบุคคลผู้อื่น เขาจะยังไงก็ช่างเขาเราว่าเราไปตามเรื่อง ตัดอารมณ์สงสัยที่มีอยู่ในใจในการปฏิบัติความดี นอกจากนั้นก็ส่งเสริมอารมณ์จิตด้วยความดีคือพรหมวิหารสี่มีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุทิตามีจิตอ่อนโยนอุเบกขาวางเฉย แล้วต่อไปก็ตั้งใจคิดว่าโลกนี้ไม่มีความหมายเทวโลกไม่มีความหมายพรหมโลกไม่มีความหมาย สิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน ขันธ์ห้าที่เต็มไปด้วยธาตุสี่มีอาการ32มีความสกปรกโสโครกอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก ตายจากชาตินี้ไปแล้วสิ่งที่เราไปก็คือพระนิพพาน ถ้าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านดำรงอยู่อารมณ์แบบนี้เป็นปกติ การเจริญสมาธิของท่านวันนี้ ก็จะมีผลเข้าถึงพระอริยเจ้า คือพระโสดาบัน ท่านกล่าวว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อย คือมีความรู้สึกว่าจะตาย มีความเคารพในพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีศีลห้าบริสุทธิ์มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดากับสกิทาคามี และต่อไปนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนา ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ตอนนี้ระงับอารมณ์อื่นเสียหมดตั้งใจตัดขันธ์ห้าให้ขาด มุ่งเฉพาะคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถคือพระนิพพาน ให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพาทะเวลากำหนดสมาธิจิตอย่าให้มันลึกเกินไปอย่าให้แน่นเกินไปทำแค่สบายๆเพราะอารมณ์เป็นสุขจะได้เคลื่อนไหวได้ ถ้ายินสัญญาณกรี๊ดหนึ่งจะเพิ่งลืมตานั่นเป็นเวลาที่ครูผู้สอนจะเข้าไปแนะนำท่าน ถ้าตอนนี้ไปที่จะตั้งเวลาไว้เพียง10 นาทีเศษขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะยินสัญญาณ คลิปหนึ่งที่อาจารย์ผู้สอนจะไปแนะนำท่าน